สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Noble My Love ใน อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะหลังจากที่นางเอกพลาดท่าลงไปจูจุ๊บกับพระเอกเพื่อนก็เดินเข้ามาพอดีทั้งคู่ก็ทำอะไรไม่ถูกเพื่อนเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมันเป็นเรื่องธรรมชาติเวลาคนเรามีแฟนนางเอกพยายามบอกว่าไม่ใช่อย่างที่เห็นแล้วก็หันไปต่อว่าพระเอกบอกแล้วไงให้ค่อยรับฉันดีๆหน่อยเพื่อนก็บอกว่าไปกุ๊กกิ๊กกันต่อเถอะขอตัวกลับก่อนพระเอกเห็นนางเอกเขินหนักมากก็เลยถามว่านั่นคงไม่ใช่จูบแรกของคุณหรอกใช่ไหมไม่จริงนะนี่คุณอายเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นหรอนางเอกก็รีบบอกว่าไม่มีทางฉันเคยจูบมาตั้งหลายครั้งตั้งแต่อนุบาลแล้วย่ะพระเอกบอกว่าถึงแม้ตอนนี้เราจะดูเหมือนคบกันจริงๆแต่ก็อย่าคิดเป็นจริงเป็นจังล่ะนางเอกจึงบอกไปว่าคุณก็อย่าคิดนะว่าฉันจะหลงเสน่ห์คุณเพราะแค่จูบจูบเดียวแล้วทั้งคู่ก็เมินหน้าใส่กันนางเอกเริ่มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่บอกว่าแต่เรื่องดีก็คือตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าปากของฉันไม่ได้มีไว้กินอย่างเดียวแล้วนางเอกก็นั่งคิดถึงจูบนั้นอีกครั้งจนเพื่อนชายเข้ามาเรียกถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอย่าป่วยนะฉันไม่ชอบให้เธอป่วยเลยขณะที่พระเอกนั่งทำงานอยู่นางเอกก็ส่งข้อความมาบอกว่าฝันดีนะดึกมากแล้วเข้านอนเร็วๆล่ะน่าจะได้เด็กพระเอกก็พิมพ์บอกนางเอกว่าฝันดีแต่ก็ไม่กล้าส่งไปนางเอกเห็นพระเอกอ่านข้อความที่เธอส่งแต่เขาไม่ตอบกลับมาทำให้นางเอกรู้สึกเสียใจแล้วนางเอกก็เริ่มคิดฟุ้งซ่านวันต่อมานางเอกก็ถึงกับปิดคลินิกเนื่องจากสถานการณ์ส่วนตัวพระเอกมาหาก็ไม่พบส่งข้อความไปหานางเอกก็ไม่ตอบพระเอกถามเพื่อนของนางเอกเพื่อนนางเอกบอกว่าเธออยากพักพระเอกโทรไปหลายครั้งแต่นางเอกก็ยังไม่รับแล้วเลขาก็เอาบัตรเชิญมาให้พระเอกบอกว่าคุณจำเป็นต้องพาคู่ควงไปด้วยพระเอกเลยแต่งตัวมารับนางเอกและส่งข้อความบอกว่าถ้าคุณยังฝ่าฝืนสัญญาแบบนี้ผมจะถือว่าคุณผิดสัญญาและจะดำเนินตามกฎหมายนางเอกจึงยอมออกมาพระเอกพานางเอกมาแปลงโฉมซะสวยเลิศจนพระเอกก็เริ่มหวั่นไหวแต่นางเอกก็ดูไม่ค่อยมั่นใจพระเอกจึงยื่นมือให้จับแล้วพาออกไปเมื่อไปถึงในงานพระเอกก็บอกให้นางเอกคล้องแขนเขาเข้าไปขณะที่นางเอกกำลังยืนเงอะเงอะงักงักมุนยูราก็เดินเข้ามาทักและบอกว่าที่นี่ไม่เหมาะสมกับเธอหรอกและเธอไม่มีทางเป็นของแท้หรอกเธอมันปลอมพระเอกเดินเข้ามาถามว่าคุณรู้จักแฟนผมหรอมุนยูราจึงแนะนำตัวแต่พระเอกก็ไม่สนใจแต่มุนยูราก็ยังบอกกับพระเอกว่านางเอกไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะอย่าให้เธออยู่ใกล้คุณละพระเอกจึงเข้าไปโอบนางเอกและบอกว่าไม่เป็นไรครับผมอยากให้เธออยู่ข้างๆตลอดเวลาแต่เธอก็ชอบหายตัวไปทำเอาผมเป็นห่วงอยู่เรื่อยทำให้มุนยูราไม่พอใจขณะที่นางเอกนั่งกินอาหารอย่างอร็ดอร่อยรามีก็เข้ามาต่อว่านางเอกสารรูปแบบป้ากล้ามาที่นี่ได้ยังไงนางเอกพยายามไม่สนใจตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวจนรามีถามว่าตายอดตายอยากมาตั้งแต่ชาติปานไหน นางเอกจึงตอบกลับว่ากินเลอะเทอะไปหมดบอกแล้วไงว่าอย่าทำให้พี่เขาขายหน้านางเอกจึงตอบกลับว่าฉันทำให้เขาขายหน้าตรงไหนนางเอกลุกขึ้นและถามพระเอกว่าฉันเสร็จงานที่นี่แล้วใช่ไหมงั้นฉันขอตัวกลับก่อนพระเอกจึงเรียกให้นางเอกหยุดนางเอกจึงบอกว่าฉันขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมเราจะจบกันเมื่อสัญญาสิ้นสุดใช่ไหมฉันอยากให้มันจบเร็วๆจังฉันไม่อยากมาที่นี่อีกแล้วแต่พระเอกก็ดึงนางเอกมาจูบท่ามกลางแขกเหรื่อในงานหลายคนพากันถ่ายรูปจนนางเอกน้ำตาไหลออกมาแต่พอตอนนั่งรถกลับพระเอกกลับบอกนางเอกว่าให้ลืมเรื่องวันนี้ไปซะเพราะมันเป็นความผิดพลาดนางเอกเริ่มรู้สึกเสียใจพระเอกก็เริ่มไม่แน่ใจว่าที่เขาทำลงไปเป็นเพราะความผิดพลาดหรือว่าจริงๆแล้วเขามีใจให้นางเอกกันแน่และเขาก็เริ่มเสียใจที่บอกนางเอกไปแบบนั้นส่วนเลขาก็รับโทรศัพท์ที่โทรมาถามเรื่องพระเอกกันไม่หวาดไม่ไหวเพราะภาพที่พระเอกกำลังจูบนางเอกเลขาเข้ามาถามพระเอกว่าพวกสื่อกำลังจะเขียนข่าวกันอย่างสนุกเลยพระเอกเป็นห่วงนางเอกจึงบอกให้เลขาจัดการเรื่องนี้อย่าให้เธอได้รับผลกระทบจากข่าวเพื่อนเอาภาพที่นางเอกกำลังจูบอยู่กับพระเอกให้ดูแล้วบอกว่าเหมือนแฟนเธอแต่ผู้หญิงดูไม่เหมือนเธอเลยคนละขั้วกันสุดๆเพื่อนจึงบอกนางเอกเรื่องที่พระเอกตามหาเธอมีอะไรกันหรือเปล่าหรือว่าหมดช่วงโปรโมชั่นแล้วนางเอกทำหน้าเซ็งๆแล้วบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนางเอกมาซ้อมเต้นแต่ว่าสติเธอหลุดเธอเต้นจนข้อเท้าพลิกเพื่อนชายก็เข้ามานวดเท้าให้และบอกว่าเธอหักโหมเกินไปพระเอกเข้ามาเห็นก็เกิดอาการไม่พอใจเรียกว่าหึงนั่นแหละพระเอกนั่งลงและบอกว่าคุณไม่เข้าใจหรอผมบอกให้ปล่อยเธอไงแล้วพระเอกก็เข้าไปอุ้มนางเอกและบอกว่าเธอเป็นแฟนผมเพราะงั้นคุณเลิกเป็นห่วงได้แล้วและอุ้มนางเอกออกไปพระเอกถามนางเอกว่าคุณคิดว่าคุณทำอะไรอยู่นะคิดว่าตัวเองเป็นใครผมคือผู้ชายคนเดียวในชีวิตคุณตลอดสามเดือนนี้คุณจำไม่ได้แล้วหรอแล้วพระเอกก็พานางเอกมานวดข้อเท้าแล้วถามว่าคุณเดินดีๆไม่เป็นหรือไงนางเอกก็หันไปบอกว่าบางครั้งฉันก็ฝันถึงโรงพยาบาลเก่าของฉันนะพอตื่นขึ้นมาฉันก็ตกใจและสงสัยว่าตัวเองอยู่ที่ไหนทำเอาพระเอกดึงผ้าพันขาซะแน่นและบอกว่าอย่าคิดถึงมันอีกอย่าคิดว่าจะไปไหนได้ถ้าผมไม่ได้อนุญาตเพราะสัญญาของเรายังไม่สิ้นสุดพระเอกนั่งมองหน้านางเอกขณะที่เธอหลับอยู่แล้วเขาก็เผลอหลับไปเหมือนกันรู้สึกตัวอีกครั้งก็เช้าแล้วเขามองหานางเอกแต่ก็ไม่เจอเจอโน้ตที่นางเอกเขียนว่าขอบคุณที่ช่วยดูแลฉันเมื่อคืนพระเอกกลัวนางเอกจะหนีไปจึงส่งข้อความไปถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่หลายครั้งจนนางเอกรู้สึกว่าเขาต้องบ้าไปแล้วแน่ๆวันต่อมานางเอกจึงโทรไปบอกพระเอกว่าเธอจะหาที่อยู่ใหม่พระเอกจึงตอบว่าที่นางเอกจะย้ายที่อยู่โดยไม่บอกเขาทำให้นางเอกรู้สึกไม่พอใจบอกว่าพระเอกเริ่มงี่เง่าขึ้นเรื่อยๆพระเอกจึงหันไปถามเลขาว่าเขาเริ่มเห็นความมืดของเมียตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่เลขาก็บอกว่าหลังจากอยู่ด้วยกันไม่กี่เดือนพระเอกจึงบอกว่างั้นเราควรทดลองอยู่ด้วยกันก่อนใช่ไหมแล้วก็สั่งให้เลขาไปจัดการเรื่องด่วนด้านนางเอกก็โดนเจ้าของห้องเช่าปฏิเสธบอกว่าเปลี่ยนตัวเจ้าของตึกแล้วนางเอกจึงหันไปถามพระเอกว่าฝีมือคุณหรือเปล่าพระเอกตอบว่าใช่เธอจึงถามว่าการก่อกวนฉันคืองานอดิเรกของคุณหรอทำแบบนั้นทำไมพระเอกจึงถามว่าคุณจะย้ายมาอยู่กับผมได้ไหม แต่นางเอกก็ยังคงไม่สนใจและเดินหนีไปพระเอกจึงเรียกชื่อเธอทำให้นางเอกโกรธและบอกว่าอย่าเรียกชื่อนั้นฉันเกลียดชื่อนั้นที่สุดฉันเสียใจที่ช่วยคุณไว้คืนนั้นฉันมันบ้าถ้าฉันรู้ว่าจะเกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้ฉันคงไม่ช่วยคุณหรอกพระเอกเข้าไปจับแขนนางเอกและบอกว่าเลวร้ายตรงไหนนางเอกเลยถามไปว่าทำไมคุณถึงอยากอยู่กับฉันผู้จำยอมต้องเชื่อฟังผู้มีอำนาจสินะแต่ไม่ใช่ครั้งนี้พระเอกบอกทำไมล่ะอยู่ด้วยกันแล้วไม่ดีหรอนางเอกบอกว่าไม่เลยฉันอยู่กับใครก็ได้แต่คุณควรจะอยู่กับคนที่ชอบหรือว่าคุณชอบฉันนางเอกเห็นพระเอกทำหน้าคิดหนักจึงบอกว่าเพราะแบบนี้ไงฉันถึงปฏิเสธพระเอกจึงบอกว่าแล้วถ้าผมยังอยากอยู่กับคุณล่ะนางเอกไม่ตอบด้านเลขาก็บอกพระเอกว่านางเอกกำลังมองหาห้องเช่าใหม่อีกห้องผมควรซื้อที่นั่นด้วยไหมครับพระเอกบอกว่ายังไม่ต้องแล้วแล้วก็เดินเข้ามาบอกนางเอกว่าคุณทำแบบนั้นไปก็ไร้ประโยชน์อยู่ดีคราวนี้ที่ไหนล่ะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนผมจะตามไปซื้อที่นั่นซะที่เดียวในโลกที่คุณจะไปได้คือบ้านของผมพระเอกบอกกับนางเอกตรงๆว่าผมเริ่มมีใจให้คุณแล้วถึงได้ทำเรื่องบ้าบอแบบนี้ตกลงคุณไม่ชอบผมบ้างเลยหรอสถานะของผมตอนนี้ทำให้เปิดตัวคุณไม่ได้ไม่ว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือการแต่งงานคุณผิดหวังหรือเปล่านางเอกบอกว่าเปล่านะฉันดีใจมากต่างหากพระเอกบอกแต่ผมอยากลองอยู่กับคุณนะถ้าเราอยู่ด้วยกันผมอาจจะเลิกชอบคุณก็ได้อย่าให้ผมรอนานนักล่ะผมเป็นพวกความอดทนต่ำนางเอกจึงบอกว่าไปไหนก็ไปเลยพร้อมกับเอากล่องทิชชู่ปาใส่พระเอกพระเอกเริ่มอาการหนักมากถึงขั้นจัดห้องไว้รอนางเอกด้านนางเอกก็ปิดคลินิกชั่วคราวแต่ก็มีลูกค้ารายหนึ่งโทรมาบอกว่าหมาของเธอไม่ยอมกินอะไรเลยนางเอกจึงโทรบอกเพื่อนสนิทให้มากับลูกค้าและเพื่อนชายของเธอก็อาสาอุ้มหมาให้นางเอกตรวจก็รู้ว่าหมาคงไม่รอดจึงบอกเพื่อนด้วยความเศร้าด้านพระเอกก็โทรหานางเอกแต่เพื่อนชายของนางเอกเป็นคนรับและบอกว่าตอนนี้นางเอกไม่ว่างรับสายเพราะกำลังมีเคสฉุกเฉินทำให้พระเอกไม่พอใจหนักเข้าไปอีกนางเอกรู้สึกเสียใจที่ช่วยหมาไว้ไม่ได้เลยมานั่งกินเหล้าและบ่นว่าทำไมฉันถึงไม่เข้มแข็งสักทีทั้งที่เจอเรื่องแบบนี้มันตั้งหลายครั้งแล้วขณะที่นางเอกเมาไม่รู้เรื่องพระเอกก็โทรมาเพื่อนสาวจึงเป็นคนรับอีกครั้งพระเอกเห็นนางเอกกำลังกระดกขวดเหล้าอยู่จึงรีบมาดึงออกนางเอกชี้หน้าบอกว่าคุณมันบ้าอำนาจพระเอกจึงหันไปต่อว่าที่เขาปล่อยให้นางเอกเมาขนาดนี้ได้ยังไงกันพวกเขาจึงบอกว่าเขาหยุดเธอไว้ไม่ได้พระเอกจึงอุ้มนางเอกออกไปขณะที่พระเอกแบกนางเอกอยู่นางเอกก็พูดด้วยความเมาว่าฉันกำลังโบยบินบินอยู่บนท้องฟ้าและคิดว่าพระเอกเป็นเพื่อนชายของเธอจึงบอกว่าสังขยอนเดี๋ยวนี้หุ่นฟิตนะอกนายแน่นมากแล้วก็ลูบอกพระเอกทำให้พระเอกโกรธทิ้งนางเอกลงบนพื้นและบอกให้เธอหาทางกลับบ้านเองนางเอกเลยล้มตัวลงนอนบนพื้นจนมีผู้ชายเข้ามาถามและชวนนางเอกไปดื่มเหล้าต่อพระเอกเลยต้องเดินกลับมาช่วยนางเอกเริ่มจำพระเอกได้และบอกว่าดีใจจริงๆที่เป็นคุณแล้วก็ฟุบลงบนอกพระเอกพระเอกจึงเอามือไปลูบหลังเธอเบาๆแต่ไม่นานนางเอกก็อ้วกพระเอกนั่งมองนางเอกและพูดว่าผมจะบ้าเพราะคุณอยู่แล้วนางเอกฟื้นขึ้นมาเห็นพระเอกก็เริ่มหวั่นไหว แต่เห็นตัวเองโดนถอดเสื้อผ้าก็คิดว่าเธอโดนพระเอก featuring ไปแล้วแน่ๆจึงร้องกรี๊ดเสียงดังจนพระเอกตกใจถามว่าเป็นอะไรของคุณนางเอกถามว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่แล้วทำไมฉันถึงโป๊พระเอกบอกว่าคุณไม่รู้หรอเมื่อคืนคุณทำอะไรกับผมบ้างและผมไม่ให้อภัยคุณด้วยที่คุณผิดสัญญาของเราทุกอย่างสิ้นสุดเพราะคุณฉะนั้นย้ายออกไปภายในสามวันและคืนเงินมัดจำมาด้วยแล้วพระเอกก็โทรบอกขายโรงพยาบาลนางเอกจึงรีบเข้าไปแย่งโทรศัพท์และถามว่าเกิดอะไรขึ้นให้โอกาสฉันอีกครั้งนะปกติฉันไม่คิดอ้อนวอนคุณแต่ครั้งนี้ฉันต้องรู้เหตุผลพระเอกเลยบอกว่าคุณไปเมากับผู้ชายคนอื่นนางเอกเริ่มจำได้ว่าเมื่อคืนเธอเมาจนคิดว่าพระเอกเป็นเพื่อนชายของเธอเธอจึงขอโอกาสแต่พระเอกก็ยังเดินหนีไปนางเอกหิวกินไปก็ร้องไห้ไปจนพระเอกเข้ามาถามตกลงจะร้องไห้หรือจะกินเลือกทำสักอย่างได้ไหมนางเอกจึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของคุณสัญญาของเราสิ้นสุดแล้วนี่เมื่อพระเอกเห็นนางเอกไม่ตอบก็เชิดหน้าใส่และบอกว่าช่วยไม่ได้งั้นจบก็ได้นางเอกโดนไม้นี้เข้าไปก็บอกว่าฉันจะยอมทำทุกอย่างเลยพระเอกจึงรีบถามว่ายอมทุกอย่างจริงหรองั้นเก็บข้าวของแล้วย้ายไปอยู่บ้านผมคืนนี้ผมจะรอคุณที่บ้านนะแล้วพระเอกก็เดินยิ้มออกไปอย่างผู้ชนะส่วนนางเอกก็ยืนสติหลุดอยู่พระเอกนั่งดูรูปของนางเอกก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขจนเลขาบอกว่าเขาดีใจที่เห็นพระเอกมีความสุขแต่ต้องขอโทษด้วยที่ต้องแจ้งข่าวเรื่องที่แม่ของคุณบอกให้คุณไปนัดบอร์ดพระเอกเลยต้องทำตามสัญญาโดยสาวที่แม่เขานัดเดทให้ก็คือมุนยูราขณะที่พระเอกกำลังนั่งอึดอัดอยู่นางเอกก็ส่งข้อความมาถามว่าฉันต้องย้ายไปอยู่กับคุณจริงๆหรอพระเอกจึงบอกให้เธอเงียบและเก็บข้าวของได้แล้วพระเอกคุยกับนางเอกอยู่นานจนมุนยูราไม่พอใจพระเอกจึงบอกไปตรงๆว่าตอนนี้ผมกำลังคบกับเพื่อนของคุณอยู่ไม่รู้หรอมุนยูราจึงบอกว่าถ้าคุณเริ่มทำความรู้จักกับฉันคุณอาจจะเปลี่ยนใจค่ะทำให้พระเอกไม่พอใจที่เธอไม่ซื่อสัตย์กับเพื่อนจึงบอกว่าผมเกลียดคนแบบนี้และบอกให้มุนยูราอย่าเข้าใกล้เขาอีกส่วนเพื่อนชายก็เล่าให้นางเอกฟังว่าแฟนของเธอโกรธมากเขาเกือบต่อยฉันแล้วแล้วเพื่อนก็ชวนนางเอกเต้นรำขณะที่ทั้งคู่กำลังเต้นรำกันอยู่พระเอกก็เดินผ่านมาตรงกลางแล้วจับมือนางเอกพระเอกเข้ามาเต้นรำกับนางเอกและดูเหมือนทั้งสองจะเต้นขาเข้ากันดีโดยไม่สนใจที่เพื่อนบอกว่ามันเสียมารยาทหลังจากจบท่าเต้นรำแสนโรแมนติกนางเอกก็บอกว่าขอคุยด้วยหน่อยฉันจะเก็บของทันทีที่ได้ยินคำตอบจากคุณพอเราย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคุณไม่ยอมปล่อยฉันหรือไม่งั้นถ้าเกิดฉันไม่ยอมปล่อยคุณไปล่ะพระเอกตอบไปว่ายังตัดสินอะไรไม่ได้หรอกแต่ที่สำคัญคือผมอยากลองใช้ชีวิตกับคุณดูทำไมคุณไม่ลองซื่อสัตย์กับตัวเองสักครั้งล่ะนางเอกเข้ามาบ้านพระเอกก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะมันสวยมากพระเอกเข้ามาถามเอาเจ้าแมวมาด้วยทำไมผมไม่ชอบขนสัตว์นางเอกบอกว่าเขาเหมือนเป็นลูกของฉันฉันไม่เคยอยู่ห่างมันเจ้าเหมียวก็ร้องออกมาจนพระเอกใจอ่อนและบอกให้มันอยู่ห่างๆเขาไว้นางเอกตื่นเต้นกับที่นอนนุ่มๆจนลงไปนอนเกลียกกลิ้งอย่างมีความสุขแต่พอตกกลางคืนก็เกิดฝนตกฟ้าร้องอย่างหนักทำให้เธอกลัวมากและกรีดร้องเสียงดังและและวิ่งลงไปชั้นล่างพระเอกได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งมาถามนางเอกจึงกระโดดกอดคอเขาด้วยความกลัวพระเอกก็ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกหลังจากที่นางเอกกระโดดขึ้นมาบนตัวพระเอกทำเอาพระเอกรู้สึกหวั่นไหว พระเอกอยากกอดแต่ก็ไม่กล้าได้แต่ถามนางเอกว่าปล่อยผมได้หรือยังนางเอกกระโดดลงมาก็เขินหนักมากทั้งคู่ไม่กล้ามองหน้ากันแต่ก็ไม่นานก็มีเสียงฟ้าร้องขึ้นมาอีกนางเอกก็ตกใจเข้าไปซุกกับหน้าอกพระเอกอีกครั้งจนพระเอกบอกว่าคุณรุกแรงจังเลยนะนางเอกสั่นหัวบอกว่ามันไม่ใช่สักหน่อยพระเอกจึงรีบขอตัวออกไปเพราะตอนนี้เขาก็เกือบจะทนไม่ไหวแล้วใจมันว้าวุ่นไปหมดพระเอกรอนางเอกมากินอาหารเช้าอยู่นานจนต้องขึ้นมาเรียกก็เจอกับนางเอกที่ใส่แว่นตาดำออกมาและบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับตาเลยบวมพระเอกจึงบอกให้ลงไปกินอาหารเช้าด้วยกันผมจะดูแลเหมือนแขกแค่เช้านี้เท่านั้นนะตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปคุณต้องจัดการเรื่องอาหารทำความสะอาดซักรีดนางเอกบอกว่านี่คุณพาฉันมาเป็นแม่บ้านหรอพระเอกบอกไปว่านั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งหรือคุณคิดจะอยู่ที่นี่แบบฟรีๆหรอนางเอกเลยบอกว่างั้นฉันก็มีกฎเหมือนกันกฎข้อแรกห้ามถูกเนื้อต้องตัวฉันพระเอกเลยถามว่าแล้วเมื่อคืนใครนะที่กอดผมก่อนนางเอกก็ตอบแบบอายๆว่ามันเป็นความผิดพลาดและถ้าฉันทำกับข้าวคุณก็ต้องล้างจานพระเอกนั่งมองปากนางเอกขณะที่เธอพูดมันช่างมีเสน่ห์ชวนเคลิ้มซะเหลือเกินจนเขานั่งนิ่งไปทำเอานางเอกต้องถามว่าฟังอยู่หรือเปล่าพระเอกก็บอกว่าตามนั้นแต่ผมมีข้อเสนอเหมือนกันผมอยากให้คุณเลิกเต้นนางเอกจึงพยายามขอร้องบอกว่ามันเป็นการออกกำลังกายพระเอกจึงมาส่งนางเอกและบอกว่าเย็นนี้เจอกันนะด้านพระเอกก็กำลังขับรถไปอย่างมีความสุขแต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นนางเอกกำลังคุยอยู่กับเพื่อนชายพระเอกพยายามจะกลับรถไปหานางเอกแต่ก็โดนรถคันหลังบีบแตรใส่จึงต้องยอมขับรถจากไปเพื่อนชายบอกกับนางเอกว่าเขาจะกลับไปลอนดอนเดือนหน้าและขอให้นางเอกไปอยู่กับเขาด้วยและสารภาพว่าฉันชอบเธอมากนะแต่คงเป็นไปไม่ได้นางเอกเลยบอกเพื่อนว่าขอบคุณที่ชอบฉันเพื่อนยิ้มและบอกว่าลาก่อนนะพระเอกโทรมาถามนางเอกด้วยความโมโหว่าผมบอกคุณแล้วไงว่าไม่ให้เจอผู้ชายคนอื่นนางเอกอธิบายว่าทำไมเขาถึงอยู่ที่นั่นนางเอกบอกว่าเขาแค่แวะมาบอกว่าจะกลับไปเรียนต่อนางเอกถามพระเอกว่าจะกลับบ้านกี่โมงเธอจะได้ทำอาหารเย็นไว้รอแต่พระเอกก็บอกว่าไม่รู้เขางานยุ่งมากเธอไม่เข้าใจหรอทำให้นางเอกเริ่มไม่พอใจบอกว่าคุณคิดว่าฉันไม่ยุ่งหรือไงนางเอกเข้ามาทำความสะอาดห้องพระเอกแล้วเจอกับเสื้อของเธอที่พระเอกใส่กลับมาทำให้นางเอกนึกถึงวันที่เธอช่วยพระเอกไว้พระเอกกลับมาเห็นนางเอกนอนหลับอยู่จึงเข้าไปจับแก้มทำเอานางเอกตกใจตื่นและบอกว่าคุณกลับมาแล้วก็ควรปลุกฉันสิพระเอกเลยบอกว่าท่าทางเธอจะเป็นคนหลับลึกนะนางเอกจึงบอกว่าฉันแค่เผลอหลับไปแป๊บเดียวเองแล้วรีบออกไปก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ